คำสรรพนามในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า pronoun pronoun คืออะไรอ่านสิลูกคำสรรพนามคือ
Pronoun คือ คำสรรพนามคือคำ
คือใช้
ที่ใช้เรียกแทนชื่อคน
ชื่อ
สัตว์ สิ่งของ สถานที่
โอเค เอ่มทีนี้เรามาดูว่าทำไมเราจะต้องมีประธานเอ่อมีมีคำสรรพนาม ก็คือว่าในประโยคเวลาเราพูดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยพี่คุณยังไม่ต้องจดก็ได้ลูกประเดี๋ยวครูแต๋วแคปหน้าจอส่งให้
ครับ
โอเค เอ่อในการใช้ประโยคภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ในแต่ละประโยคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการพูดก็ดีหรือว่าการเขียนก็ดีเนี่ย ในแต่ละประโยคเนี่ยมันจะมีตัวประกอบของประโยคหลักๆที่สำคัญสามตัวก็คือจะเป็นประธานกริยาแล้วก็กรรม โอเค ทีนี้เรามาดูซิว่าวันนี้เราจะเรียนแค่ในตรงส่วนนี้ก่อนเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดใช่ไหม วันนี้เราเรียนในเรื่องส่วนของประธาน เอ่อกรรมแล้วก็การแสดงความเป็นเจ้าของในรูปของคำสรรพนาม โอเค ในรูปของคำสรรพนาม เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนเราเรียนเรื่องการใช้คำนามไปแล้ว yes
Yeah.
โอเค คำสรรพนามก็คือคำที่เราใช้เรียกแทนชื่อคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ ถามว่าทำไมถึงจะต้องมีคำใช้เรียกชื่อแทน โอเค ตัวอย่างอย่างสมมุติว่าถ้าครูแต๋วบอกว่า คุณคุณวันนี้ทำอะไร คุณคุณกินข้าวกับอะไร คุณคุณไปไหนมา คุณคุณเรียนกี่โมง คุณคุณเป็นเด็กเด็กดีไหม จะสังเกตว่าจากที่ครูแต๋วพูดมามีคำว่าคุณคุณเนี่ยทุกประโยคเลยถูกไหม
ครับ
โอเค ซึ่งในเวลาที่เราจะพูดหรือจะเขียนหนังสือเนี่ยในในภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่ต้องใช้คำนามตัวนั้นๆเนี่ยทุกๆครั้งในการเอ่ย หรือว่าพูดถึงคนคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้นตลอดทุกๆประโยค โอเค ในเวลาสนทนา เอ่อในในฉากบทเดียวกันอย่างนี้ เราจะไม่ต้องเอ่ยชื่อของคนคนนั้นตลอดทุกครั้ง ซึ่งคำว่าคุณคุณเนี่ยคือเป็นชื่อถูกไหม เป็นชื่อของของคนเท่ากับว่าคำว่าคุณคุณเนี่ยเป็นคำนาม แต่ว่าเป็นคำนามชี้เฉพาะที่ชี้เฉพาะเพราะว่ามันเป็นการเอ่ยถึงบุคคลคนหนึ่ง นั่นก็คือคุณคุณซึ่งเป็นพี่ของคริสตัลใช่ไหม โอเค แต่เมื่อกี้นี้ที่ครูตอบบอกว่าเราจะไม่ใช้คำนามเนี่ยทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งในการพูดเอ่อบทสนทนาแบบต่อเนื่อง
แม่จำได้ว่าแม่แม่
ดังนั้น เราจำเป็นที่จะต้องมีคำ
แม่ไม่
ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีคำสรรพนามเหล่านี้เข้ามาแทน โอเค คำสรรพนามเนี่ยมันก็จะมีแบ่งออกเป็นภาคประธาน กรรม แล้วก็การแสดงความเป็นเจ้าของ โอเค ซึ่งความจริงมันจะมีมากกว่านี้ แต่ครูแต๋วขอแค่สามอย่างวันนี้ก่อน เราจะทันหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เรามาดูก่อน ในคำสรรพนามเนี่ยมันจะมีแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือบุรุษที่หนึ่ง บุรุษที่สอง แล้วก็บุรุษที่สาม โอเค โอเค
โอเค
โอเค ถามว่าบุรุษที่หนึ่งคืออะไร
ว่าอยู่ไหนกันนะ
บุรุษที่หนึ่งคืออะไร
บุรุษที่หนึ่งคือผู้กระทำ
คือผู้กระทำ โอเค ถามว่าในสรรพนามเจ็ดตัวนี้ตัวไหนเป็นบุรุษที่หนึ่ง ตัวไหนบุรุษที่สอง ตัวไหนบุรุษที่สาม เรามาดูว่าผู้กระทำคืออะไร โอเค ครูแต๋วขอยกตัวอย่างเนาะว่า โอเค ณ ที่นี้เนี่ยเรามีกันอยู่ตรงสามคน เราสมมุติตรงนี้ว่าเป็นห้องเรียนของเราใช่ไหม แล้วเรามีกันอยู่สามคน โอเค
หายหมดเลยเนาะไม่ได้ดูนะ
แล้วครูแต๋วเป็นคนที่กำลังอธิบายบทเรียนกับเรา บุรุษที่หนึ่งก็คือเมื่อกี้นี้เอ่อคริสตัลบอกว่าคือผู้กระทำถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
นั่นก็คือว่าณห้องเรียนของเราตรงจุดนี้เรามีกันอยู่สามคนใช่ไหม แล้วขณะนี้ครูแต๋วเป็นคนพูด เป็นคนอธิบาย เป็นคนสอน โอเค
เอ๊ะ
เวลาที่ครูแต๋วพูดกับพวกเรา ครูแต๋วจะใช้คำสรรพนามแทนตัวเองว่าอะไร
ไม่มี ไม่ลืมลืมเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่เห็นว่าเราอยู่บนหิ้งพระอยู่บนนี้ก็ไม่ไม่นะ
ไอ
I คือเวลาที่ครูแต๋วพูดกับเรา ครูแต๋วจะใช้คำสรรพนามแทนตัวเองว่า
ไอ
I เพราะว่าครูแต๋วเป็นผู้กระทำผู้ที่ take action ผู้ที่เอ่อพูดกับเราเองอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เท่ากับว่า I เป็นบุรุษที่หนึ่งใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
โอเค I เป็นบุรุษที่หนึ่งแล้วเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
พหูพจน์
ฮะมีครูแต๋วคนเดียว
เอกภพ
มีครูแต๋วคนเดียวใช่ไหม
เอกภพ
เป็นเอกพจน์สิ โอเค เพราะฉะนั้น I เท่ากับเป็นประธานเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง yes
Yeah.
โอเค ทีนี้สมมุติว่าณที่นี้ที่ครูเต๋านั่งอยู่ตรงนี้ห้องนี้ สมมุติว่ามีครูอีกคนหนึ่งหรือว่าอีกหลายหลายคนก็แล้วแต่ที่มีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป แล้วเรามาสอนหนังสือเอ่อคริสตัลกับคุณคุณอย่างนี้ มีมากกว่าหนึ่งแล้ว เราก็ถือว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
พหูพจน์
พหูพจน์แล้วเป็นบุรุษที่เท่าไหร่
สองเอ้ย
บุรุษที่สอง
ฮึ
หนึ่ง
บุรุษที่หนึ่งสิ แล้วเราใช้สรรพนามแทน เราใช้สรรพนามแทนว่าอะไรครูเต๋าพูดถึงในกรณีว่าสมมุติว่าครูเต๋ามีมีครูคนอื่นมามาช่วยสอนด้วยในเวลาเดียวกัน
วี
เราใช้สรรพนามแทนว่า we ถูกไหม
ถูกครับ
โอเค เท่ากับ we นี่ก็เป็นบุรุษที่หนึ่งในภาคเอกพจน์หรือพหูพจน์
เป้าบอส
พหูพจน์
พหูพจน์ใช่ไหมคะ เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งถูกไหมลูก
ถูกครับ
โอเค เราได้ไปแล้วบุรุษที่หนึ่งบุรุษบุรุษที่หนึ่งภาคเอกพจน์กับพหูพจน์ yes
ยาก
โอเค เสร็จแล้วมาดูในในภาคถัดไป บุรุษที่สองคืออะไร
ผู้ตอบโต้
อืม ผู้ตอบโต้ นั่นก็คือหมายถึงว่า เมื่อตะกี้นี้ครูแต๋วยกตัวอย่างไปใช่ไหมว่าครูแต๋วกำลังพูดกับกับคริสตัลกับคุณคุณอยู่ แล้วก็มีครูแต๋วคนเดียว เพราะฉะนั้นครูแต๋วเป็นภาคเอกพจน์บุรุษที่หนึ่ง กำลังพูดกับคริสตัลกับคุณคุณ เท่ากับว่าคริสตัลกับคุณคุณนี่เป็นผู้ที่มีปฏิกิริยาโต้ตอบกับกับบุรุษที่หนึ่งถูกไหมก็คือกับครูแต๋วถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ใช่ไหม เท่ากับว่าคริสตัลกับคุณคุณเป็นบุรุษที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
สอง
บุรุษที่สองถูกต้อง โอเค เท่ากับคริสตัลกับคุณคุณเป็นบุรุษที่สอง เพราะเนื่องจากว่ามีปฏิกิริยาโต้ตอบพูดคุยกับครูแต๋วซึ่งเป็นบุรุษที่หนึ่งถูกไหม
ถูกครับ
ถูกค่ะ
โอเค ทีนี้เรามาดูว่าในห้องเรียนตรงนี้เรามีคริสตัลหนึ่งคุณคุณหนึ่งเท่ากับเป็นสองคนแล้วถูกไหม
ถูกค่ะ
ถูกครับ
เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
เอก
พหุพจน์
พจน์
พหุพจน์
พหูพจน์ใช่ไหมคะ โอเค แต่สมมุติว่า สมมุติว่าคริสตัลไม่อยู่ อยู่แต่คุณคุณคนเดียว เพราะฉะนั้นคุณคุณถือเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
เอกพจน์
เอกพ
เอกพจน์ใช่ไหม
จน์
เท่ากับว่า you เนี่ยเป็นบุรุษที่สองที่สามารถเป็นได้ทั้งเอกพจน์และพหูพจน์
เอกพจน์กับ พหุพจน์
yes
อย่า
โอเค